ที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะคุณจะเห็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นตุ๊กตุ๊กเซลอะค่ะ เป็นตุ๊กตุ๊กเต็นท์นะคะ เดี๋ยวเขาจะขับผ่านมาให้ดูนะคะ ก็ลักษณะเหมือนตุ๊กตุ๊กบ้านเราอะเนาะแต่แล้วก็มีเซลมีเต็นท์อยู่ข้างบนนะคะ ตุก
Where's the tuk-tuk? German tuk-tuk! German tuk-tuk! <laughs>
ตุ๊กตุ๊กเซล <laughs> เข้าใจไหมคะก็คือประมาณว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบแคมปิ้งนะคะ แบบเนี้ยคือมังกี้ชอบมากเลยค่ะ มันมีความรู้สึกว่าเราได้ไปแบบแคมปิ้งจริงๆนะคะ และเราได้setting แบบว่าลักษณะแคมป์ที่เราต้องการก็คือแบบมันสไตล์แบบแคมปิ้งจริงๆอะค่ะ ชอบ
So Thai style system. Okay, so this is
Mini like me.
German tuk-tuk. <laughs>
<laughs> True. I think it's more horsepower than Thai tuk-tuk for sure. <laughs>
Okay, check it out.
Yeah.
So the way you connect this over here. And you will have around about 2 meters, maybe 120,
<laughs>
and the world map for wherever you visited. Pretty cool. So for the Thai audience,
Yeah, it's cool.
German tuk-tuk.
So, yeah, for me it's look cute.
No, you speak Thai, I speak English.
Yeah สำหรับมังกี้นะคะก็คือเนื้อน่ารักดีค่ะ ดูแบบสบายๆเนาะไม่ได้หวือหวาอะไรมากดูแบบว่าสไตล์แคมปิ้งจริงๆค่ะ
So this setup is 7,000 euros, and they offer different ones as well. If you want to buy this tuk-tuk style, 3,000 euros. Let me know if you would buy this one.
Yeah. For my
And with my feeling,
สำหรับ budget ของมังกี้มังกี้จะ buy รถคันสามารถซื้อรถคันนี้ได้ค่ะ <laughs>